ซานยังนี oh. ah. si b b nh nh ่น่ะกระติบขาวบอนี่โอ้อ้าเสิออกมาแบบได้นี่แบบยาวๆหอมบอเนี่ยหนอนนี่ดีเขาจะซานสำเร็จแล้วพี่น้องงามไรถ้างามอีดีเด้อนี่เด้อโอ้แเนนอีกได้นี่แนนดีขนาด สบายดีตอนนี้ก็1 2ุ่งเกือบครึ่งเนาะเฮาก็มาฮอดบ้านปลาออกันแล้วจ้ามาบึงภูมิสันทานบ้านปลาออเฮาบิงเป็นจังได๋อ่าเบิงมุมไก่เนาะอันนี้มุมไก่มุมไก่นี่ ภูเขาต้นใหม่เขียวงามอุ้มทุ่งนอนภาบสินทางสะดวกสบายเศรษฐกิจของบ้านนิเมนเพิ่นซานหูอัดเป็นอาศีบเนาะเฮ็ดไฮเฮ็ดหน้า นี่ทํามาเบิงเดี๋ยวกระติบเขาเขาเจ้าซ้านกระติบเขาหอยคายอยู่น้ําหนาบาทเนาะเดี๋ยวเฮาสิลองไปถามเจ้าเนาะว่าเจ้าคายจังได๋เนาะเฮาก็มาฮอดบนเขเจ้าซานซานกะติบาติบขางามของบ้านปอัานกองบ่งามหลายงามหลายพี่น้อง นี่ก็ติดบเขาสะบานเพิ่นทางนั้นยานกล่องแล้วทางนั้นแลนอ๋อจะเป็นเห็ดงามอีดิข้างเบิ่งก่อนชิมือชานยังนี่น่ะก็ติ๊บเขาบ่หนิอ๋ออ้าวชิออกมาแบบใดนี่แบบเน่าเน่าหรอบ่อเอ้ยหนอนนี่เด็กเขาจะช้านสมเร็จแล้วพี่น้องงามไย มีดีเด้อนี่เด้อโอ้แนนอีกได้นี่แนนดีขนาดเนาะใส่บาทมือหนึ่งช้านใดจักจักนวยล่ะฮะบู้ช้านเป็นบดบ่น่โอ้ในหน่วยหนึน่งกระช้านเป็นเนาะตรงนี้ฮะเด็กหน่วยชาวบ้านปะออเขาเนาะเพื่อนนี่อยากเห็เงานทำได้พูน่ะ ซุปกรอกพร้อมซานหววพร้อมโอ้สุดเหยาะเลยแต่ละลังเหือพคุนมีซานหวดเบิร์ดนาะอยู่บ้านนี่ยอันนี้ในในบ้านของบ้านเปออเนาะอยู่ในบ้านคุณ บรรยากาศดีายเด้อพี่น้องเด้ออากาศเย็นสบายฝนตกอีกฝนตกตลอดเลยสาวๆคนซันหัวเนาะซันหัวใส่บาทสั้งสังไหวเขาของการอาหารหลวงขวาอาหารเทียงสรางอาหารเทียง

i want